ข้อนี้นะครับดูผิวเผินเหมือนจะง่ายใช่ไหมน้องหลายคนคิดว่าเฮ้ยข้อนี้มันง่ายพี่บัสจะมาสอนทำไมแต่น้องรู้ไหมว่าข้อนี้เนี่ยแหละนะครับทำให้น้องหลายคนเนี่ยตอบผิดไม่ได้คะแนนเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่บัสจะเอาเทคนิคและหลักการทำของเรื่องนี้เนี่ยที่ถูกต้องมาให้น้องโอเคไหมครับโดยเรื่องนี้เราจะเรียกมันว่าเรื่องอุปมาอุปไมยนะครับเวลาเจอโจทย์เรื่องนี้สังเกตง่ายๆครับคือเขาจะให้ก้อนแรกมานะครับอย่างเช่นก้อนแรกในนี้ประกอบไปด้วยคำว่าแปรงกับคำว่าชอล์กใช่ไหมครับแล้วก็จะถามว่าก้อนหลังเนี่ยคืออะไรน้องก็ต้องสังเกตว่ากขคงเนี่ยข้อไหนเนี่ยมีความเหมาะสมที่สุดแค่นั้นเองนะครับแต่ด้วยคำไอ้แค่นั้นเองเนี่ยแหละน้องหลายคนก็เลยไม่รู้หลักการที่ถูกต้องก็รู้ว่าเฮ้ยข้อนี้น่าจะใช่แหละต่อไปหารู้ไหมคือข้อนั้นผิดนะครับดังนั้นวิธีการทำเรื่องนี้อุปมาอุปไมยที่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สี่เทคนิคนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอเริ่มเทคนิคที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับน้องจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยโอเคไหมครับเริ่มจากเทคนิคที่หนึ่งวิธีการทำเทคนิคนี้ง่ายๆครับน้องเวลาน้องเจอก้อนแรกที่โจทย์ให้มาอย่างเช่นอันนี้คือคำว่าแปรงกับคำว่าชอล์กใช่ไหมครับให้น้องเนี่ยเหมือนเล่นเกมเลยครับจงเติมคำในช่องว่างนะครับจงเติมคำในช่องว่างว่า เติมอะไรดีเนี่ยระหว่างแปรงกับชอล์กเนี่ยนะครับถึงจะมีความสัมพันธ์กันอย่างในที่นี้เราควรจะเติมคำว่าอะไรครับแปรงเอามาแล้วเอามาลบกับชอล์กใช่ไหมครับเอามาลบ ก็คืออะไรเวลาเราใช้ชอล์กเนี่ยเขียนกระดานใช่ไหมเราก็ต้องใช้แปรงมาลบอ่าแบบนี้นะครับซึ่งพี่เขียนใช้คำว่าเอามาลบแล้วกันนะครับ แต่แค่นี้ยังไม่จบครับน้อง step ถัดมาเนี่ยคือน้องจะต้องกำหนดหัวลูกศรด้วยหัวลูกศรคืออะไรนะครับหัวลูกศรคือเป็นการเน้นย้ำว่าเราจะอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังหรือว่าจากข้างหลังไปข้างหน้าอย่างในที่นี้เราอ่านจากอะไรครับน้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังคืออะไรครับแปรงเนี่ยเอามาลบชอล์กใช่ไหมครับอ่ะพี่เขียนไว้หน่อยนะครับเป็นหัวลูกศรแบบนี้แล้วกันน้องก็มาเช็ค choice เลยนะครับเริ่มจาก choice อันแรกแล้วกันนะครับอย่างปากกากับ liquid นะครับน้องก็ทำแค่นี้ครับเหมือนเติมคำแต่เรารู้อยู่แล้วคำที่เราจะต้องมาเติมคือคำว่าเอามาลบนะครับน้องก็ลองมาดูนะว่าคำที่น้องเอามาเติมเนี่ยมันเหมาะสมไหมอย่างนี้คืออะไรนะเอามาลบ ปากกาแล้วก็เติมคำว่าเอามาลบ liquid เป็นไงน้องฟังดูผิวเผินเฮ้ยพี่บัส มันดูรู้สึกเอ้ยมันคล้ายๆกันนะมันน่าจะใช่คำตอบคือยังไม่ใช่ครับน้องตรงนี้แหละที่พี่เลยบอกว่าต้องเน้นที่หัวลูกศรหัวลูกศรเนี่ยคือหลักการอ่านจากอะไรครับน้องจากข้างหน้าไปข้างหลังถูกต้องไหมครับนี่ข้างหน้าไปข้างหลังนะครับดังนั้นถ้าเผื่อเราอ่านเต็มๆเนี่ยมันจะกลายเป็นลายแทนปากกาเอามาลบ liquid ซึ่งมันไม่ถูกต้องถูกต้องไหมน้องความจริงแล้วมันควรจะเป็นอะไรครับ liquid เอาไปลบปากกานะใครที่ไม่ยอมเอาลูกศรเนี่ยมาเช็คอีกรอบนึงเนี่ยอาจจะเผลอตอบข้อกอไก่ได้เลยข้อกอไก่เนี่ยยังไม่ถูกต้องเรามาดูข้อขอไข่ครับน้อง แมวแล้วก็หนูถูกต้องไหมครับแมวแล้วก็หนูอ่ะลองเอาคำมาเติมครับคืออะไรครับคำว่าเอามาลบ แมวเอามาลบหนูโอ้โหอันนี้มันไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วตัดทิ้งไปได้เลยง่ายๆนะครับต่อไปคอควายครับน้องเอามาลบครูกับนักเรียนมันเข้ากันไหมไม่เข้านะครับข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปและข้อสุดท้ายคือข้ององูนะครับยางลบเอามาลบดินสอนะยางลบเอามาลบดินสอเป็นไงน้องถูกต้องไหมอ่ะถูกต้องแถมเราเช็คด้วยลูกศรอีกเป็นไงน้องยางลบเอามาลบดินสอคืออ่านจากข้างหน้ามาข้างหลังเป็นไงน้องถูกต้องแล้วมันก็ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างเลยข้อนี้ตอบข้อ งองูแค่นี้เองนะครับมาทวนเทคนิคกันอีกรอบคือหนึ่งน้องจะต้องหาคำเชื่อมสองคือน้องจะต้องกำหนดว่าน้องจะอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังหรือจากข้างหลังไปข้างหน้าโอเคไหมครับเรามาเช็คนะครับเพื่อความเข้าใจอีกรอบหนึ่งเจอข้อนี้เข้าไปครับน้องก้อนแรกเป็นอะไรครับลูกเจี๊ยบกับไก่แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเราควรจะต้องเติมอะไรเนี่ยเข้าไปด้านหลังนะครับเทคนิคเดิมครับน้องที่เรามาใช้กันคืออะไรครับเติมคำน้องว่าเราควรเติมคำว่าอะไรดีครับน้องลูกเจี๊ยบแล้วก็ไก่ควรเติมคำว่าอะไรดีลูกเจี๊ยบแล้วก็โตไปเป็นไก่ถูกต้องไหมโตไปเป็นใช่ไหมครับอ่าเติมคำว่าโตไปเป็น โตไปเป็นไก่อ่านจากอะไรนะน้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังถูกต้องไหมอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังนะแล้วก็เริ่มเช็ค choice จากข้อกอไก่เลยนักโทษอ่าเติมคำว่าโตไปเป็นศาลถูกต้องไหมน้องอ่านี้ไม่ใช่อยู่แล้วตัดทิ้งไปเลยนะครับ ปูโตไปเป็นหญ้าถูกต้องไหมน้องไม่ถูกเห็นไหมตัดทิ้งนะครับและกบโตไปเป็นลูกออสนะครับฟังดูผิวเผินเหมือนจะใช่แต่อย่างที่พี่บอกอะแต่ความจริงเราเน้นไปแล้วไงว่าลูกศรเนี่ยจะต้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังถูกต้องไหมเน้นให้น้องอีกรอบนิดหนึ่งนะเห็นไหมนี่ ต้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังนะข้อนี้กบโตไปเป็นลูกออสเป็นไงน้องมันขัดแย้งถูกต้องไหมมันมีแต่ลูกออสเนี่ยโตไปเป็นกบข้อนี้ตัดทิ้งครับและข้ององูเป็นไงครับน้องตัวโม่งโตไปเป็นโตไปเป็นยุงเห็นไหมตัวโม่งเนี่ยโตไปเป็นยุงถูกต้องทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคำเชื่อมแล้วก็ลูกศรข้อนี้ตอบข้ององูครับเป็นไงน้องเทคนิคนี้นะครับจะให้ครบถ้วนเนี่ยอย่าลืมนะมีทั้งหมดอยู่สองขั้นตอนดังนั้นใครที่ยังไม่รู้เทคนิคนี้พี่แนะนำเลยนะครับให้แชร์เก็บไว้ที่ Facebook ของน้องเวลาน้องใกล้สอบอย่างช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวแล้วเนี่ยน้องจะได้เก็บมาดูได้ง่ายนะครับอย่าลืมแชร์เก็บไว้ที่หน้า Facebook ของน้องด้วยและพี่ยังมีบททดสอบอีกหนึ่งข้อนะครับเป็นการเช็คว่าน้องเนี่ยวันนี้รู้เทคนิคแล้วเมื่อเจอข้อสอบของจริงเนี่ยน้องจะทำได้ไหมนะครับพี่ทิ้งคำถามเหมือนเดิมไว้ในคอมเมนต์นะใครรู้คำตอบพิมพ์คำตอบมาใครที่ตอบถูกพี่ก็จะได้เช็คว่าอ้าวน้องเข้าใจถูกต้องส่วนใครที่ผิดพี่จะได้รีบแก้ไขให้น้องโอเคไหมครับสุดท้ายนะเวลาที่พี่บัสอัพคลิปน้องอยากจะเป็นกลุ่มแรกว่าเฮ้ยพี่บัสมีเทคนิคแล้วอย่าลืมบอกผมนะครับให้น้องกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนและรู้เทคนิคแบบนี้เสมอและอย่าไปเจอกันคลิปหน้าครับสู้ๆครับน้องสวัสดีครับ